กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเรื่องของสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์เนี่ย มี เขาเรียกมีพระราชบัญญัติดูแลนะครับมีพระราชบัญญัติดูแลคือพระราชบัญญัติ พัฒนา กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็คือท่านตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกรเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการซึ่งมาจากทุกภาคส่วนนะครับ มีทั้งท่าน ส่วนภาคราชการนะครับ แล้วก็ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆนะครับ ซึ่งในเจตนาเป้าหมายของทางภาครัฐต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่จะให้สื่อ ที่ดีๆเนี่ยออกไปสู่ประชาชนให้มากๆนะครับ เพราะสื่อนั้นจะเป็น สิ่งที่สำคัญที่จะให้เกิดการรับรู้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะทั้งในประเทศเองและต่างประเทศต่างชาติทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีสื่อที่ดีๆออกไป สู่ประชาชนได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน สื่อทั้งในส่วนของการแลกเปลี่ยนทางศิลปวัฒนธรรม ความดีความงามของคนในสังคมนะครับ นี่คือมิติที่เราอยากเห็นนะครับ ภาครัฐหรือทุกคนผมคิดว่าอยากเห็นในเรื่องของ บทบาทของสื่ออย่างนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีบ้างนะครับ ที่การใช้สื่อหรือการเสนอสื่อในที่เนี่ยเกิดภาพลบนะครับ เกิดความบั่นทอนจิตใจของคนอื่น หรือเกิดความเสียหายกับคนต่างๆมากมาย เขาเรียกว่าสื่อร้ายนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้สื่อร้ายเหล่านี้นั้นหมดไปในสังคม คนเรานั้นในสังคมก็จะมีลักษณะอย่างนี้อยู่บ้างนะครับทำอย่างไรให้หมดไปหรือน้อยลงไปได้เราก็ต้องสร้างกระแสสิ่งที่ดีๆสื่อที่ดีๆออกมาให้มากๆ ทุกคนนะครับในสังคมในขณะนี้สามารถเป็นทั้งผู้ผลิตสื่อนะครับ แสดงบทบาทในการผลิตสื่อในทางที่ดี และก็ช่วยกันป้องกันสื่อที่ เผยแพร่ที่ไม่ดีงามให้หมดไปในสังคม บทบาทสำคัญที่จะเกิดขึ้นในสังคมในทางที่ดีเหล่านี้เนี่ยในสิ่งที่ทุกคนคาดหวังน้องๆเยาวชนเป็นหัวใจสำคัญนะครับ น้องๆเยาวชนเป็นผู้คนรุ่นใหม่ที่เป็นทั้งผู้เสพสื่อและผู้ที่จะผลิตสื่อนะครับ แล้วก็จะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนสิ่งดีๆในสังคมได้ ถ้าน้องๆทุกคนมาร่วมมือกัน อย่างเช่นมาร่วมกันในวันนี้เสียสละเวลามาจับไม้จับมือกัน เป็นสมัชชานะครับ ทั่วทุกภูมิภาค และกลับไปนะครับ กลับไปเป็นร่วมพลังกันในพื้นที่ในชุมชน ช่วยกันดูนะครับ ว่าสิ่งใดควรจะนำเสนอ สิ่งที่ดีงาม สิ่งใดที่เป็นสื่อที่ดีงามควรจะนำเสนอ ควรจะร่วมกันผลิตด้วยนะครับ ซึ่งในช่องทางในการผลิตตอนนี้ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ก็มีช่องทางนะครับในการเปิดโอกาส ซึ่ง ก็สามารถประสานได้ติดต่อได้ อันนี้เป็นเรื่องของนโยบายที่ต้องการให้มีสื่อที่ดีๆ น้องๆเยาวชนมีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับ ในส่วนของการ ทำอย่างไรไม่ให้สื่อร้ายเนี่ยมีมากก็วิธีอาจจะมีสมมติมาเล่าให้ฟังก็คือไม่ต้องขยายความนะครับอย่าเสพสิ่งเหล่านั้นออกไปหรืออย่าส่งต่อนะครับเพราะท่านเองอาจจะเป็นเครื่องมือของคนที่ มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับน้องๆเยาวชน เป็นหัวใจสำคัญนะครับอยากเชิญชวนไม่ว่าจะน้องๆที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็น้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ใดก็ตามสามารถเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันได้เครือข่ายไม่จำเป็นจะต้องมาพบกันก็ได้ เราพบกันทางสื่อสารเหล่านี้เราพูดกันในสิ่งที่ดีเป็นพลังสำคัญขอเชิญชวนนะครับ